แต่ดียังอยู่
อ้าวความยิงจีนี้
อ๋อ นี่ไง มาแล้ว เอียง ปึ๊บ หักข้อ ลำ ลำนิดนึง เฮ้ย
เข้าไปเลยเหรอ
กำไว้ ปึ๊บ เฮ้ย พอกำมือหนึ่งมันปล่อยอีกมือหนึ่งเฮ้ย
ไม่แม็กผมกระเด็นไปไกลยังวะ
นี่ไง เอาเรื่อง
เสร็จฉันละ
เฮ้ย ได้แล้วเหรอ <laughs>
อ่าเอาละ
เฮ้ย อย่าโกงครับ มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ มันต้องกระดกปลาย ถ้าจะเข้ามันต้องกระดกปลายนิดนึง งึบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงวะ
นี่ไงเรานี่ไงเรา
ใครได้ปืนวะ
พี่ค้าง
เอาละ
พี่ค้าง
จ๋า
โอ้ย
พี่ก็จำไว้ว่าเกมไปแล้วใครถ่วง
เออตาลิงนั่งอยู่ไหนวะ
ข้างซ้ายพี่
เฮ้ยฉันไม่อยู่
อยู่ขวา
เป็นไงวะ
เมื่อกี้อะใครเป็นตัวถ่วงนะจำว่าได้หมดอะ
พักกันสิ
มาเล่นฉันคอพับไปแล้วนะ
ไอ้มันต้อง ดูสิ ใครอยู่ตรงไหน
เอ้ยแต่ลิงแข่งนั้นแค่แล้วเหลือผมคนเดียวด้วยนะประเด็นน่ะ
<laughs> อ่า
พี่ค้างผมต้องยืมมือพี่ว่ะ
เพียงสบตาเท่านั้น โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเขาเรียกผมเว้ยปืนร่วงพี่คุณปืนร่วง
ปืนหาย <laughs> เย้ปืนร่วง มันต้องกระดกหัวนิดนึงอะ ถึงจะเข้า ออกมา
แม็กปืนจะหล่นแม็กปืนจะหล่น
แลบลิ้นทำไม <laughs> แลบลิ้นทำไมวะ
เก่งจัดอะตอนเนี้ย
มาละ ไหนดูหน้าสิ ใครอยู่ตรงไหนบ้าง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
<laughs>
เฮ้ยตะลิงเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ไม่ได้แขนน่าจะไปแขนเครื่องก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมมันได้
เฮ้ยมันได้ปืน
โอ้ยปืน
อ้าว
ใครล่วงวะ
ร่วงโอ้โหปืนกระเด็นร่วงไปแล้ว
เอาเอาสู้อะ
วายวายเอาแล้ว
พี่ลิงเกือบแล้วพี่พี่เกือบไปหวัดแล้วจริงๆโอ้ปืนไปอย่างไกลหยิบไม่ถึงดูดีด้วย
เฮ้ยหยิบดิวะมันทำไมไม่หยิบวะ
วาย
ไม่โดน
วาย วาย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
วายนี่ผมโชว์สัญลักษณ์สัญลักษณ์ให้พี่ด้วยเป็นไงวาย วายผมอยู่ตัวนี้พี่ไปตัวนู้น
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ดิงทำไมเราต้องอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน
ลีลีลี
โกงอ่ะดูดิเจ้าของห้องอ่ะ
ลีบอกลี
โอ้โห เจ้าของไม่อยากโกงเมื่อกี้กำลังจะหมุนไปหาสลิงแล้วจะได้องศาอยู่แล้วเชียว อย่างโกงอ่ะ โคตรเกรียนเลย
ลำอีกแล้ว
อย่างแรก
อ่ะ
อย่างแรกแกต้องตั้งองศาให้มันได้ก่อนแล้วแกค่อยๆแหย่ไป
ลำอีกแล้ว
ใช่กันต้องกระดกหัวนิดนึงถึงจะเข้าได้
ลำ
นิดเดียว ใส่เข้าไป
พี่ค้างเขาเล็งพี่พี่ค้าง
ยังไม่ได้
เดี๋ยว
แม็กมันยังไม่เข้าเลยมันลงมาเล็งอะไร
โยเล โยเล
มีใครโยกหลบปะ
มี คำใดจะกล่าวเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่
ตอนนี้เขาใส่เสร็จแล้ว
หัวเราะละสิ
เขาเล็งไปที่ใครวะเขาเล็งไปที่พี่พี่ค้าง เขากำ
ยิงให้โดนแล้วกันแค่นั้นแหละถ้ายิงไม่โดนโดนผม ริวเองพวกใครแน่แน่น้อง
นี่นี่นี่มันต้องแบบเบ้ซ้ายนิดหนึ่ง
ไม่ผมไม่บอกอะไร
โอเคมันต้องมีคน ได้รับผลของกำนันจาก เป็นไง เป็นไงไม่โดน เดี๋ยวดูก่อนมันเบ้ไปทางไหน
ไม่มีทางหรอกระวังละกัน
ปิ้ว ปิ้วมันเบ้มันเบ้
ปืนไม่ใช่ของเล่นนะ
โอเคประมาณนี้ ไปไหนวะ
ฝืนน้ำค้างฝืนเข้าไป ฝืน
เฮ้ย
ฝืน
ไม่โดนอีกหรือวะ
ค้างตบเข้าไปทีนึงพี่ค้างตบเข้าไปทีนึง เบาๆเบาๆทำเป็นมือแบก็ได้ง่าย
นี่ดู ดูยิงด้วยความรัก อาจู
ยิงด้วยความเสน่หาอย่างนั้นหรือ
อาจูดูดูดู
อะไรเขาไอ I love you ยิงพี่
ไม่มีหรอกไม่เชื่อหรอก
เออ ดู
เขา I love
รักนะ
แกไม่มีหรอกคำว่าเสน่หาเหรอ
you ยิงพี่
รักนะจ๊ะ
นั่นแหละ
พี่ค้างส่วนไม่เดียวขอบ
แกช้าไปแล้ว เฮ้ยมันไม่โดนวะ เป้
สปาร์คเป็นไงบ้างวะนะ
นี่ไงต้องประมาณนี้
ถือปืนจ่อหัวด้วยเลย
หยิบแม็กไม่ได้เลยกูใส่ได้กูจะลั่นกระบาลตัวเองก่อนเลย
ไม่โดนอีกหรอวะ เฮ้ย นี่มันตรงกันนะ I love you จาก
พี่ค้างยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ค้างยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ด้วยความเสน่หาเหรอ
อย่า
หานิ้วก่อนเดี๋ยวก่อนคอยเกี่ยวก้อยเดิน
พี่ค้างนับนับถอยหลังเลยพี่ขอขอแบบเพียวๆ
อย่า อย่า
เฮ้ยริวชิบหายแล้วนิ้วพี่ไม่ถึงวะ
พี่เอามือซ้ายเปลี่ยนเป็นมือซ้ายแล้วย่นกลับมาหน่อย
ยิงยิงไปกี่นัดแล้ววะ ลีลีลีโอ้ย
โอเค
<laughs>
ใส่
ลั่นใส่ตัวเองก็มีแบบเดียว
เฮ้ย